สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอติ่งน้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมีคลิปดวงรายวันมาฝากเหมือนเช่นเคยค่ะ ดวงรายวันนะคะ การงานการเงินความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดทั้ง 7 วันประจำวันอาทิตย์ที่ 10 พฤษภาคมนะคะ บางท่านยังทำงาน บางท่านได้หยุดงานนะคะ ก็ลองดูกันเป็นแนวทางนะคะ เรามาเริ่มที่คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ ได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ The Lovers ค่ะ 8 ถ้วย 2 ถ้วยนะคะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ การงานนะคะต้องบอกว่าบางท่านนะมีโครงการใหม่ไอเดียใหม่มีโอกาสใหม่ๆนะคะมาให้เราได้พิจารณามาให้เราได้ตัดสินใจว่าเอ๊ะจะทำดีไหมนะอะไรประมาณนี้นะคะมีเรื่องต้องคิดมีเรื่องต้องตัดสินใจนะคะในขณะเดียวกันก็ มันเป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คนรอบข้างนะให้ความรักความเอ็นดูนะมีความช่วยเหลือจากคนรอบข้างตลอดเลยนะแล้วคุณเองคุณก็ทำงานอย่างมีความสุขนะคะ แม้จะมีเรื่องที่ตัดสินใจได้บ้างไม่ได้บ้างแต่โดยรวมก็ไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจอะไรนะคะยังทุกสิ่งทุกอย่างยังเป็นไปในทิศทางที่มันค่อนข้างจะราบรื่นนะคะด้วยความที่ ใครๆก็อยากที่จะช่วยเหลือเราไง <laughs> นะคะใครๆก็อยากช่วยงานอยากแนะนำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันไปต่อได้อะไรประมาณเนี้ยนะคะก็ค่อนข้างเรียกได้ว่าดีเลยทีเดียวนะคะจังหวะดีเหมือนกัน การเงินเนี่ย ไม่โอเคเท่าไหร่นะคะไม่ได้ดั่งใจมีปัญหาบางอย่างนะคะ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเงินมาน้อยทำไมเงินมาช้าแต่ว่ายังคงต้องมุ่งมั่นแล้วก็ทำมาหากินหาเงินต่อไปนะคะมันเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกไม่ว่ามันอาจจะช้าเล็กๆน้อยๆแต่บางทีเราคาดหวังเยอะไงเราคาดหวังเยอะเพราะรายจ่ายมันรออยู่เยอะมันก็อาจจะทำให้เราค่อนข้างกังวลใจอันนี้ก็ประคับประคองกันต่อไปนะคะอย่าหยุดทำงานนะ ในเรื่องของความรักนะคะต้องบอกว่าดีนะคะได้2ถ้วยคนโสดก็ดีนะมีคนคุยเจอคนถูกใจรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่มีความสุขนะคะได้พูดได้คุยบางท่านอาจจะแบบว่าผิดหวังแล้วก็โสดมานานผิดหวังในความรักอกหักมาพักใหญ่ๆแล้ววันนี้ก็น่าจะดีนะคะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะมีคนคุยค่ะมีความสุขดีมากด้วยถูกอกถูกใจนะคะมีโอกาสพัฒนาด้วยส่วนคนมีแฟนก็ดีนะคะรักกันดีเอาใจใส่กันดีนะคะถ้าใครที่ไม่ค่อยได้เจอกันนะคะมันเหมือนกับว่าต่างฝ่ายต่างงานเยอะหรือทำงานกันคนละที่อยู่กันคนละที่ ทักกันเยอะๆนะคะวันนี้ทักหาแล้วก็พูดคุยด้วยคำหวานๆนะเพิ่มความโรแมนติกเข้าไปหน่อยนะคะมันจะทำให้ความสัมพันธ์กระชับและมีโอกาสพัฒนาไปได้ดีนะคะ ต่อไปคนเกิดวันจันทร์นะคะ คนเกิดวันจันทร์ ได้6ไม้นะคะ อุ้ยงานดีค่ะ เงินก็ดีค่ะ Wheel of Fortune 4ถ้วยนะคะ ความรักก็จะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งหน่อยนะคะ ในเรื่องของการงานไปได้เรื่อยๆนะคะ ราบรื่นแล้วก็ คนรอบข้างก็โอเคดีมากนะคะ เรียกได้ว่าสิ่งไหนที่เราทำมาโดยตลอดนะคะ ผลลัพธ์มันก็จะเริ่มส่งผลแล้ว เราเองเราก็โอเคดีใจนะคะ พออกพอใจเป็นอย่างมาก แต่ว่าก็ต้องมีแนะนำกันเล็กน้อยในเรื่องของการควบคุมบริหารจัดการในเรื่องของเวลานะคะ เอาใจใส่ให้มากหน่อย คือบางทีเราสบายๆเกินไป เพราะเราคิดว่า มันก็ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งแล้วนะ ไม่ต้องรีบเร่งหรือรีบร้อนหรืออะไรมากก็ได้ อันนี้จริงๆก็ต้องแบบว่า อย่าให้มันล่าช้าจนเกินไปนะคะ แต่โดยรวมแล้วมันดีนะคะ ความราบรื่นความสำเร็จนะคะ สิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เราหวังนะคะ มันก็จะมาเนาะในวันนี้ การเงินเนี่ยดีมากนะคะ ได้ Wheel of Fortune ถ้าคุณมีปัญหามาก่อนหน้านี้ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นนะคะ วันนี้คุณจะรู้สึกว่ามันมีจุดเปลี่ยนในเรื่องของดวงการเงิน เพราะฉะนั้นนะคะ รีบเร่งทำรีบเร่งหาจังหวะเวลาดีๆในการ คือบางทีมันจะมีโอกาสใหม่ๆอะค่ะที่เราอาจจะลังเลใจว่า เอ๊ะ จะทำดีไม่น่าจะทำอันนี้ดีไหมนู่นนี่นั่น รีบเลยนะคะ มันจะทำเงินทำทองได้ในอนาคตนะคะ เรียกได้ว่ามันกำลังฟื้นตัวละนะ ทีนี้ในส่วนของWheel of Fortune ต้องวัดโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภที่มาจากเรื่องของการงานด้วยนะคะ หรือบางท่านในเรื่องของการเสี่ยงโชคก็พื้นดวงดีๆก็เจ๋งนะคะ เรียกได้ว่าคือมันดีอะแต่ว่าต้องบอกว่าอันเนี้ยด้วยความที่มันเป็นไพ่กงล้อมันจะหมุนไปเรื่อยนะคะ ไม่ทันรอบนี้ต้องรอรอบหน้านะคะต้องดูไป ความรักค่ะ คนโสดนะ มันก็เหมือนกับมีโอกาสใหม่ๆ คนใหม่ๆมาคุยนะ แต่เราเองเรารู้สึกเหมือนกับมันก็เบื่อเบื่อเซ็งๆ <laughs> หรืออาจจะยังไม่ถูกใจ อาจจะรอดูต่อไปเรื่อยๆก่อนดีกว่าอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เป็นวันที่เราอยากอยู่คนเดียวมากกว่านะเนาะ อยู่กับตัวเอง ก็มีความสุขในระดับหนึ่งนะคะ ขี้เกียจวุ่นวายกับคนอื่น ส่วนคนมีแฟน นะคะ ก็ ไม่ค่อยอยากคุยเท่าไหร่ วันนี้อันนี้ต้องระวัง คือบางทีมันจะมีเบื่อเบื่อ หรือบางทีอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเริ่มไม่มั่นใจ จะมีข้อตำหนิติเตียนแฟนเรา รู้สึกว่าเหมือนกับเริ่มคิดว่า เอ๊ะ แฟนเรานี่คือคนที่ดีที่สุดสำหรับเราหรือยัง <laughs> อะไรประมาณเนี้ยเนาะ เริ่มแบบว่าเริ่มมาตรฐานสูงขึ้น เริ่มจะแบบว่าจะเบื่อแฟน จะไม่พอใจแฟนอะไรประมาณเนี้ย นะ ก็คือจริงๆมันก็แล้วแต่เนาะ เรื่องความรู้สึกมันบังคับกันไม่ได้ แต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าเราเองก็ประคับประคองไว้ก่อนดีกว่า ถ้าเรารู้สึกเบื่อเราก็ไม่ต้องรีบร้อนที่จะต้องพูดต้องคุยกันมาก เราก็อยู่กับตัวเองไปก่อนนะคะ วันต่อๆไปมันก็อาจจะความรู้สึกอาจจะดีขึ้นก็ได้นะคะ มาดู คนเกิดวันอังคารค่ะ ได้ราชินีไม้นะคะ งานโดดเด่นมากนะคะทำงานเยอะนะมี10ไม้มี9ดาบนะคะ วันนี้งานเด่นสุดนะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องจัดการนะแล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จ รู้สึกว่าผลของงานก็จะได้ดั่งใจคุณด้วยคุณเองเต็มไปด้วยความกระตือรือร้นนะคะไฟในการทำงานนี่แบบว่าแรงมากแล้วก็ ทำเยอะด้วยนะคะเชื่อมั่นในตัวเองสุดๆทำคนเดียวอีกต่างหากบางท่านอาจจะแบบว่าไม่ค่อยได้แบ่งงานให้คนอื่นทำด้วยเพราะไม่ไว้ใจ ไว้ใจตัวเองมากที่สุดจะว่าไปแล้วมันจะเหนื่อยเกินไปนิดนึงนะคะก็ เราอาจจะต้องแบ่งงานให้คนอื่นทำบ้างเนาะมันจะได้เร็วนะแล้วเราก็จะได้ไม่เหนื่อยมากด้วยนะคะแต่โดยรวมมันสำเร็จนะคะดีมากๆในเรื่องของการเงินนะแบกภาระค่อนข้างเยอะคนเกิดวันอังคารยังต้องเหนื่อยในการที่พยายามเอาตัวรอดในเรื่องการเงินนะคะค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ <laughs> อาจจะทำให้รู้สึกเหมือนกับว่า มันจะเหนื่อย ภาระคุณเยอะไม่ว่าจะเป็นส่วนตัวส่วนรวมในครอบครัวหรือยังไงก็ตามแต่นะคะยังสู้ต่อไปนะคะหยุดทำงานไม่ได้นะคะหยุดทำงานก็หยุดได้ตังค์เนาะ ความรักไม่สบายใจค่ะวันนี้คนโสดมีเรื่องคิดมีเรื่องกดดัน มันเหมือนกับ มันไม่ใช่วันสำหรับความรู้สึกดีๆในเรื่องของความรักมันเป็นวันที่เราสมองไม่ว่างความรู้สึกก็มีแต่เรื่องกังวลเรื่องคิดบางท่านคิดเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องชีวิตตัวเองนะคะ ต้องตั้งสติดีๆนะคะคนโสด คิดในแง่บวกอย่าคิดในแง่ลบนะคะบางท่านบอกว่ามันคิดแง่บวกเสมอไปไม่ได้เราก็พยายามคิดให้น้อยลงไงคิดคือต้องบอกว่าบางทีปัญหาความหนักหนาสาหัสของปัญหาในชีวิตของเรามันมีระดับหนึ่งแต่พอเราไปคล่ำเคร่งแล้วเราไปครุ่นคิดกับมันอยู่ตลอดไม่ยอมปล่อยวางอ่ะ ก็คิดแต่ว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้นแน่ๆเลยต้องอย่างง้นอย่างนี้แน่ๆเลยเนี่ยมันก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเลวร้ายลงอย่างน้อยก็ในความคิดเราแล้วมันจะไม่มีความสุขนะคะอันนี้ก็ได้แต่แนะนำและก็ให้กำลังใจกันนะคะ ในเรื่องของ คนมีแฟนค่ะส่วนคนมีแฟนก็ต้องบอกว่า ไม่สบายใจนะอาจจะเป็นไปได้ว่าเราไม่มั่นใจว่าความสัมพันธ์มันจะไปต่อได้ไหมมันดูนิ่งๆมันดูไม่ขยับไปไหนมาไหนสักทีหรือมันมีปัญหาบางอย่างที่เรากับแฟนรู้สึกดีว่ามันไม่ค่อยมีความสุขนะคะแต่ว่าก็คงจะต้องอดทนต่อไปแล้วก็ ถ้าเรายังรักอยู่เราก็ต้องทนนะคะแล้วก็คิดในแง่ดีว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนอกจากว่าเราจะหมดรักนะจะหมดรักอันนี้ก็ต้องแล้วแต่แล้วล่ะว่าจะตัดสินใจยังไงนะคะ ไม่สบายใจเท่าไหร่เนาะวันนี้ อดทนค่ะอดทน คนเกิดวันพุธนะคะ10ถ้วย 2เหรียญค่ะ แล้วก็3ดาบนะคะ ทำงานสบายๆค่ะวันนี้นะคะ อาจจะ เขาเรียกว่าอาจจะทำบางท่านทำงานอย่างเดียวบางท่านทำหลายอย่างหลายจ็อบแต่ก็ยังแบบว่าชิลๆอยู่ดีนะคะ ยิ่งถ้าคนที่ทำงานอยู่กับครอบครัวเนี่ยยิ่งสบายใจใหญ่เลยนะช่วยกันทั้งครอบครัวเลยนะคะมีความสุขเรียกได้ว่าวันหนึ่งหมดไปแป๊บเดียวนะคะคุณไม่ได้รู้สึกว่าคุณกดดันไม่ได้มีปัญหาอะไรที่ทำให้เราแบบว่าต้องมากังวลเนาะ ราบรื่นค่ะการงานนะในส่วนของการเงินเนี่ยต้องหมุนมากหน่อยนะคะอาจจะตึงๆมือนิดนึงนะคะ ใช้จ่ายไม่ได้ดังใจตัวเองเท่าไหร่ <laughs> คือบางทีมันต้องมีการหักห้ามใจบ้างอะค่ะอุ๊ยอันนี้อยากได้อุ๊ยแต่เดี๋ยวมันไม่พอนะบางท่านต้องหมุนเงินแบบว่ามือเป็นระวิงเลยทีเดียวนะคะก็ ดูแลแล้วก็ประคับประคองกันไปเอาตัวรอดได้อยู่นะคะไม่ได้หมายความว่าจะมีปัญหาแบบไม่ได้เครียดไม่ได้กดดันอะไรมากนะคะเพียงแต่ว่ามัน ไม่สบายมือเท่าไหร่นะคะความรักนะคนโสดต้องบอกว่า วันนี้ไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่นะบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเราพิจารณาใครคนใดคนหนึ่งอยู่แต่ว่าเขามันก็ยังไม่คลิกซะทีเดียวนะคะยังไม่เป็นอะไรที่แบบว่าถูกใจเราทุกอย่างก็ยังมีทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นแบบนี้อะไรประมาณนี้บางทีเราอาจจะอยากคุยกับคนนึงแต่ว่าคนคนนั้นไม่ทักมาทำให้หงุดหงิดแล้วก็อีกคนอื่นก็อยากจะมาคุยกับเราอุ้ยอะไรก็ไม่รู้นะคะเป็นวันที่ต้องบอกว่าความรู้สึกไม่ดีเท่าไหร่บางท่านอาจจะยังวุ่นวายใจกับเรื่องราวเก่าๆคนรักเก่าอะไรประมาณนี้ก็ได้นะแต่บางทีถ้าเราปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางนะคะอยู่กับครอบครัวทำมาหากินของเราไปนะคะมองทุกสิ่งทุกอย่างในแง่ดีว่าเอาโอเคละอดีตก็ปล่อยมันไปเตรียมพร้อมสำหรับชีวิตใหม่ดีกว่าเนาะ ส่วนคนมีแฟนระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งนะคะการมีปากเสียงด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะต้องระวังการบานปลายประคับประคองให้ดีนะคะยอมได้ก็ยอมนะเงียบได้ก็เงียบให้นึกเสมอว่าโอเคละเรารักกันนะเรารักกันแล้วก็ต้องมันมีปัญหาลิ้นกับฟันบ้างนะคะพูดไม่ตรงกันนะพูดไม่เข้าหูกันนะคะ ทำอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจกันเราไม่ได้อย่างใจดั่งใจเขาเขาไม่ได้ดั่งใจเราอะไรประมาณนี้ต้องประคองกันไปก่อนนะคะอภัยได้ก็อภัยเนาะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ The High Priestess ค่ะ ราชินีเหรียญ ราชาดาบนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะจริงๆแล้วก็ราบรื่นแล้วก็ไปได้เรื่อยๆนะคะมีคนคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หญิงนะคะแต่ว่าสิ่งที่เราต้องระวังนะคะคือ บางทีอารมณ์นะคะเราจะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงมันไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ในขณะเดียวกันบางที มันไม่ใช่วันที่โดดเด่นในเรื่องของการที่จะต้องไปเหนื่อยไปทำโน่นทำนี่เยอะๆไม่ใช่แบบนั้นมันเป็นวันที่คุณรู้สึกว่า คุณอยากอยู่กับตัวเองคุณอยากพินิจพิจารณางานบางสิ่งบางอย่างของคุณคุณมีเป้าหมายคุณมีแพลนของคุณคุณอยากหาความรู้คุณอยาก ศึกษาคุณอยากคิดในเรื่องเฉพาะเรื่องเนี้ยคุณอยากทำตรงนี้ให้มันดีๆอะไรประมาณนี้แต่ว่าบางทีไอ้ความวุ่นวายรอบตัวมันอาจจะทำให้คุณหงุดหงิดก็ได้นะคะอันนี้ก็ต้องแบบว่า ประคองอารมณ์ตัวเองดีๆนะคะสิ่งไหนที่จำเป็นก็ทำไปก่อนนะคะสิ่งที่เราอยากจะทำก็ค่อยตามมานะคะ การเงินดีนะคะราบรื่นดีนะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะวันนี้เรียกได้ว่า เขาเรียกตามคาด <laughs> ตามคาดทุกอย่างทุกอย่างการเงินตามคาดไว้เลยนะคะดีมาก ในส่วนของความรักค่ะ ไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่ได้ไพ่ดาบนะคะ คนโสดนะอาจจะมีคนอยากจะพูดอยากจะคุยกับคุณนะคะแต่ว่าปัญหาอยู่ที่ตัวคุณเองนะคุณอาจจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างในใจที่เรารู้สึกว่าเราไม่พร้อมหรือเราไม่ชอบเราไม่โอเคคนที่จะมาคุยเราก็รู้สึกว่าเราไม่ชอบคนแบบนี้ประมาณเนี้ยแล้วเขาก็อยากจะมาคุยกับเรามันก็เลยเหมือนกับว่า เราอยากไปทำอย่างอื่นมากกว่าที่จะมาคุยอะไรจ้อแจ๊แบบในวันนี้นะคะก็เป็นอีกวันที่คนโสดมีเรื่องอื่นที่สนใจมากกว่านะคะต้องคิดต้องจัดการเรื่องอื่นก่อนนะคะความรักไว้ก่อนส่วนคนมีแฟนนะคะมองว่าบางทีอาจจะเป็นวันที่ต้องตัดสินใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มันมีปัญหาตึงเครียดบางอย่างนะคะอาจจะเราอยู่ในพื้นที่เราเขาอยู่ในพื้นที่เขาอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่กำลังต้องหาทางแก้ไขจะจัดการยังไงนะมันถึงจะราบรื่นไปได้อะไรประมาณนี้นะคะแต่ก็มีความรู้สึกว่า คุณพยายามที่จะใช้เหตุใช้ผล ในการจัดการกับปัญหาในความสัมพันธ์ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะคะแต่ในบางกรณีนะในบางกรณีบางทีเราใช้เหตุใช้ผลมากเกินไปมันก็อาจจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูแข็งมันดูไม่อ่อนหวานมันดูเหมือนคนที่ไม่โรแมนติกนะคะก็ บางทียืดหยุ่นได้ก็ยืดหยุ่นนะบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเราไปบังคับแฟนเรามากเกินไปหรือเปล่าหรืออะไรประมาณเนี้ยนะคะก็เบาๆหน่อยนะคะก็ให้แฟนได้พูดบ้างให้เขาได้ตัดสินใจบ้างเราไม่ต้องไปตัดสินใจแทนเขาทุกเรื่องราวอะไรประมาณนี้เนาะนะคะมันก็จะตึงเครียดกันอยู่อะค่ะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ คนเกิดวันศุกร์ได้5เหรียญนะคะ8เหรียญ9เหรียญไพ่เหรียญทั้ง3ใบเลยนะคะ การงานนะคะก็ต้องบอกว่าวันนี้ไม่สบายใจเท่าไหร่นะคะหลายสิ่งหลายอย่างเราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะไอ้ที่ทำอยู่เนี่ยตกลงมันดีหรือเปล่า มันจะไปได้ไกลไหมมันอะไรเราค่อนข้างกังวลเราไม่มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองทำว่าเราทำในสิ่งที่ถูกต้องไหมงานที่เลือกทำตอนนี้มันเป็นงานที่เหมาะกับเราหรือเปล่า มันจะมั่นคงไปในอนาคตไหมไม่ต้องคิดมากนะคะหน้าไพ่ที่ขึ้นมาประกบเนี่ยมันคือ8เหรียญ9เหรียญมันบ่งบอกว่ามันดีแล้วค่ะบางทีเราไม่ต้องคิดแค่เราทำให้ดีที่สุดอะแล้วก็มั่นอกมั่นใจในสิ่งที่คุณทำนะคะบางทีด้วยปัญหาในเรื่องของการเงินที่ผ่านมาเราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันควรจะได้แบบมากกว่านี้นะโน่นนี่นั่นหรือบางทีเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นหรือเปล่าแค่ให้เรามั่นใจนะคะ ถ้าคุณไม่หยุดทำนะไพ่การเงินได้8เหรียญมันจะดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็มั่นคงขึ้นเรื่อยๆเพียงแต่ว่ามันช้าแค่นั้นเองค่ะมันไม่ได้แบบว่าปังตู้มขึ้นมาแบบพอเราทำอันเนี้ยทำธุรกิจนี้ทำงานนี้แล้วมันก็ได้เงินเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำมันไม่ขนาดนั้นแต่มันเหมือนค่อยๆเก็บค่อยๆแบบว่าพัฒนาไปทีละเล็กทีละน้อยนะคะไม่หยุดทำน่ะ มันไม่มีปัญหาแน่นอนมันจะมั่นคงแล้วก็พัฒนาต่อไปในอนาคตจนแบบว่าร่ำรวยได้นะคะขอให้มั่นใจเนาะการเงินก็ดีนะคะทำต่อไปต้องอดทนทำสิ่งเดิมๆนั่นแหละสิ่งที่เราไม่มั่นใจนั่นแหละนะคะถ้าเรามั่นใจมากขึ้นแล้วก็ตั้งใจทำต่อไปมันดีแน่นอนนะคะเงินดีค่ะ แล้วก็ความรักนะคะคนโสดยังโสดนะคะคุณยังโฟกัสในเรื่องของการทำมาหากินโฟกัสในเรื่องการสร้างเนื้อสร้างตัวรู้สึกว่าตัวเองอยู่แบบนี้ก็สบายใจดีถามว่าเหงาไหมก็เหงานะ <laughs> เหงาแต่ว่าเดี๋ยวก็มีคนมาคุยค่ะนะคุณพร้อมจะตายนะงานดีเงินเด่นนะคะรูปสมบัติทรัพย์สมบัติพร้อมทุกอย่างเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็มานะคะแล้วคุณก็แบบว่าบางทีมาแล้วด้วยซ้ำแต่คุณยังรู้สึกว่าฉันไปแบบฉันอยู่แบบนี้ของฉันก็ดีอยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ยนะคะก็จะหยิ่งๆหน่อยเนาะ <laughs> ส่วนคนมีแฟนนะคะก็ ถือว่ามีความสุขดีนะคะมีความสุขดีจริงๆก็รักกันดีแหละแต่ว่าบางทีอาจจะต่างฝ่ายต่างใช้ชีวิตตัวเองแบบว่ามีอิสระกันจนมากจนเกินไปก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเอาใจใส่กันดีๆแล้วก็หาเวลาอยู่ด้วยกันเยอะๆนะคะไม่ใช่ว่าแบบว่าพอมีแฟนแล้วแต่เราก็ยังใช้ชีวิตอิสระไปไหนมาไหนกับเพื่อน ไปใช้จ่ายช้อปปิ้งโน่นนี่นั่นค่อนข้างที่จะแบบว่าถ้าไม่ไปคนเดียวก็ไปกับเพื่อนอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้ใช้เวลากับแฟนนะคะมันจะทำเดี๋ยวมันจะห่างไปเรื่อยๆเนาะนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ ได้เดอะซันนะคะอุ้ยงานดีแล้วค่ะงานดี เงินก็ไปได้ค่ะ แหมความรักก็ตึงๆหน่อย <laughs> เอามาว่าการงานก่อนดีสุดๆใครอยากจะเริ่มอะไรทำอะไรใหม่ๆวันนี้ฤกษ์ดีมากนะคะได้เดอะซันได้เด็กถือถ้วยพวกนี้ขึ้นมานะคะงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ช่องทางใหม่ๆในการที่จะทำมาหากินนะคะถ้าสมมุติว่าบางท่านอ่ะ เราก็ทำงานเดิมของเรานี่แหละแต่วันนี้คุณจะรู้สึกว่าคุณมีความสุขคุณมีความหวังคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนและคุณก็กระตือรือร้นมากๆนะคะทำอย่างมีความสุขแบบสบายใจทั้งวันนะคะโอกาสประสบความสำเร็จก็สูงมันเป็นไพ่ที่ดีมากๆนะคะเรียกได้ว่าหยิบจับอะไรก็มีโอกาสที่จะสำเร็จเลยทีเดียวนะแล้วก็ มีความสุขอย่างที่บอก การเงินก็ดีไปได้เรื่อยๆนะคะเพียงแต่ว่าบางทีมันอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าตามใจตัวเองอยากใช้ก็ใช้โดยที่ว่าวางแผนไม่ดีเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นก็มีวินัยในการใช้เงินหน่อยนะคะใช้เท่าที่จำเป็นก็แล้วกันบางท่านมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับลูกหลานบริวารค่อนข้างเยอะแต่ว่าไม่ได้ก่อให้เกิดปัญหานะคะถึงต้องใช้กับลูกหลานบริวารแต่เราก็มีจ่ายนะ <laughs> ไม่ได้เดือดร้อนค่ะเพียงแต่ว่าเอาแบบว่าเอาพอดีพอดีก็พอนะคะความรักเนี่ย วุ่นวายใจหน่อยนะคะคนโสดก็มีคนอยากจะมาคุยมีคนจะมาชอบมาอะไรเงี้ยแต่เราเองเราเหมือนกับว่ามันวุ่นวายใจอยู่กับเรื่องราวเก่าๆนะคะหรือบางทีมันมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างในความรู้สึกเราที่รู้สึกเหมือนกับว่า ไม่กล้าจะคบไม่กล้าจะตัดสินใจไม่กล้าที่จะทำให้มันไปต่อเราอาจจะรู้สึกชอบนะแต่ว่าอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่ทำให้เราว่าไม่เอาอะกลัวผิดหวังกลัวเสียใจบางท่านนะคุยกับใครบางคนอยู่ดีๆอาจจะมีเหตุการณ์ที่แบบว่า คือเราคุยแล้วเราหวังนะเราหวังว่าจะคบกันต่อไปเรารู้สึกดีด้วยนะคุยแบบมากกว่าเพื่อนนะแต่อาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจเป็นแฟนเนาะอยู่ในช่วงของการพิจารณาอาจจะมีข่าวบางอย่างรู้สึกเหมือนกับว่า อ้าวตกลงไม่ใช่เหรอหนึ่งคือเราอาจจะรู้ว่าเขามีคนอื่นอะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้ามองในแง่มุมที่ดีนะคะบางทีอาจจะเป็นวันที่คุณตัดสินใจจบความโสดของตัวเองแล้วก็ตัดสินใจมีแฟนสักทีในวันนี้ก็ได้นะคะเพราะเป็นไพ่ประกบข้างมันดีอะค่ะนะก็อยากให้มองในแง่ดีด้วยนะมองลบสุดๆไปแล้วมองแบบดีสุดๆก็คือจะจบความโสดของตัวเองแล้วนะวันนี้จะตัดสินใจมีแฟนเป็นตัวเป็นตนนะคะ ส่วนคนมีแฟนค่ะ ก็ระมัดระวังคำพูดคำจาดีๆวันนี้นะคะ เรื่องเล็กๆก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องเล็กๆการทะเลาะเบาะแว้งการพูดจาที่ไม่เข้าใจกันนะคะปล่อยได้ก็ปล่อยวางได้ก็วางอย่าต่อความยาวสาวความยืดมันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง มันบานปลายได้ไปจนถึงขั้นเลิกลาได้เลยทีเดียวทั้งที่คิดว่าคุณกับแฟนคุณรักกันนะรักกันแล้วก็วางแผนถึงขั้นแต่งงานแต่งการ นะแต่ว่า ให้ระวังไว้แค่นี้ก็พอนะคะอย่าไปคิดในแง่มุมที่ลบมันเหมือนกับว่าถ้ามันมีประเด็นอะไรนิดนึงในวันนี้ที่มันจะนำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้งเราต้องรีบจบทันทีนะคะไม่สานต่อนะคะอันนี้เตือนกันเอาไว้เราป้องกันได้อันนี้ <laughs> ก็เรารู้ล่วงหน้าแล้วมันมีแนวโน้มจะทะเลาะเราก็ไม่ทะเลาะนะคะปล่อยได้ก็ปล่อยเอาเขาอยากพูดอะไรก็พูดเขาอยากทำอะไรก็ทำนะเดี๋ยวเรารอค่อยแบบว่าวันต่อๆไปเราค่อยมาจัดการทีหลังก็ได้ค่อยเช็คบินทีหลังก็ได้นะคะเอาล่ะครบแล้วทั้ง7วันนะคะก็ถือว่า ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะรับมือกับสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นนะคะพรุ่งนี้ค่อยกลับมาพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ